Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste.
วันนี้นะครับจะไปลุยหมายข้างทางจะไปเจิมถังบังลีฟถังใส่ปลาซิ่งนะครับเห็นเขาว่าหมานนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลงานไหมนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับผม วันนี้ก็ไปกับเบลเลาะ2คนนะครับ ก็ลายนี้ ช่วงนี้ค่าตัวแพงครับ ก็ หาเวลาไปยาก ก็เดี๋ยวยังไงก็จะได้ผลงานไหมก็อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันหน้าหมายครับ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ฝนลงเม็ดว่ะ เดี๋ยวมาลองหมายนี่ครับท่านผู้ชมที่แน่ๆยังไม่ทันอะไรเลยฝนมาแล้วครับ จะรอดไหมก็ไม่รู้ ถ้าฝนแรงผม ถ่ายไม่ได้อีกงานเข้าอีกครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้สวยผมเห็นสวยดีนะ แต่ว่ามันหวดไม่ได้มันต้องทอยเอา โคตรสวยเลย ผมว่ามีนะ สวยจริงนะแต่ว่า โคตรสวยเลยไหม แต่แม่งไม่มีอาการเลย โคตรสวย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm
ต้องเคาะแล้วลาก ไม่ต้องเร็วมากนะครับสาหร่ายเยอะ ตีโคตรไกลเลยท่านผู้ชมวันนี้เอา PE 1 มาเล่นนะ ปกติผมจะใช้ 1.5 นะถ้าออกหมายข้างทาง ต่างอำเภอ แต่วันนี้พอดีว่าผม เอา PE 1 มาเล่นพอดีว่าไอ้ รอกตัวนี้ผมใส่ PE 1 อยู่แล้วนะขี้เกียจเปลี่ยน ก็เล่นได้เหมือนกันครับ แต่ ก็ต้อง เบาๆกว่า 1.5 หน่อยนึงแต่ถ้าไม่ไปติดกิ่งไม้อะไรก็ได้ครับชิวๆมันลองมุมนี้มาครับเมื่อกี้แบนเราบอกว่ากัดแต่วัดไม่ติด เรามาลองดูครับ อากาศปิดมากเลยแต่ว่าท่านผู้ชม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มืดตึ๊บเลย อากาศไม่สวยเลย มันไม่ร้อนก็จริงนะแต่ว่า พออากาศปิดแบบนี้มันก็ไม่ค่อยกัดนะ คือ ปลาช่อนผมว่ามันต้องพอดีพอดีอ่ะแบบว่า มีแดดหน่อยๆอะไรแบบนั้น แต่ถ้าแม่งครึ้มๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยกัด นี่ไม่รู้จะรอดฝนถึงกี่โมงแล้วนะ อากาศแม่งบอกตรงๆโคตรน่านอนเลย ตายวันนี้ไอ้เหี้ยลม ฝนแบบนี้ หาตัวยากอ่ะ ปกติก็หายากอยู่แล้ว อากาศแบบนี้ดูดิ โอ้โห ติดอะไรวะ อากาศไม่เป็นใจเลย อากาศอย่างนี้ปาว่ากูนอนดีวะ อุ้ย อุ้ย โอ้ใหญ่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  ใหญ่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 โอ้ย แม่งขึ้นเป็นเริ่ม พอกูจะซ้ำแม่งลมพาไปดู ลมเสือกพาไปด้วยอย่า สวย ไปไหนแล้ววะ โอ้ใหญ่อะน่ะ แม่งพุ่งออกมาจากใต้หญ้า เอ้ยนี่ตื้อตั้งนานเนี่ย มันหายไปไหนวะ นั่น แม่งขึ้นพักเดียวเลย มาไอ้นู่นตรงงูนู่น ที่ผมบอกนะ ที่ผมดูอยู่นี่ ฮะ ขี้ นี่ แน่ แน่ กูเห็นมาเยอะแล้วไอ้หินทรายนี่ ท่วมหัว มีตัวไหมนะท่านผู้ชมเหมือนกับเขาเพิ่งลอกล่องอ่ะ เหมือนกับนะไม่รู้ว่าเขาลอกหรือเปล่า ลองดู ไม่มีตัวได้ไงวะ ลองขยับมาอีกหน่อยโอ้ย นั่นไง เรียบร้อยครับ ว่าแล้วมันต้องมีตัวครับ กระสง โอ้โห ว่าแล้วมันต้องมีตัว เอ้ย โอ้โห สวยงามครับผม โอ้โห กัดดุมากครับตัวนี้ กระสง สวยงามครับ ผมว่าต้องมีตัวอีกเยอะเดี๋ยวลองเลาะๆตีไปเรื่อยๆครับ ได้เจิมถังแล้วครับผม โอ้โห ได้เจิมถังแล้ว โอเคเดี๋ยวลองหาตัวต่อไปครับได้หาตัวต่อไปครับผม โอ้สวยงามครับ มุมนี้ไม้เดียวเลยนะ ลองดูตรงนี้ อ้าว นั่น สองทีไม่โดน คนเล็กครับ ฝั่งตรงข้ามนู้นก็สวยนะ เดี๋ยวลองขี่ไปเรื่อยๆครับเผื่อมีทางเข้า แต่ที่แน่ๆตอนนี้ฝนลงแล้วเนี่ย ฝนลงก็ยิ่งยากนะครับ ปลาก็ยิ่งกัดยากเข้าไปใหญ่ กัดแหละแต่กัดยาก โอ้โหโคตรสวยเลยท่านผู้ชมดู สวยโคตร เป็นไปได้ยังไงเนี่ยไม่มีตัวกัด เฮ้ย อุ้ย งั้นเรียบร้อยครับ ทีแรกไม่โดนซ้ำทีสองไม่เหลือครับตัวเล็ก ตึง โอ้ตัวเล็กก็เต็มปากครับผม ปลาใช้ปลาเกลือนะ บับเบิ้ลตัวเดียวจบครบทุกหมายครับผม ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เหลือครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ เดี๋ยวหาตัวต่อไป หาตัวต่อไปครับ สองแต้มแล้ว ใช่ เมื่อกี้ได้ล่องไหน
ได้ตรงนู้น
ไม่ เออ ไอสัตว์เอ้ย แม่มันไหมอ่ะ เออโอ้แม่งตัวใหญ่ผิดปกติอ่ะ โอ้ ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ ไอ้เชี่ยตัวใหญ่อะน่ะ สัตว์เอ้ย ฮะ อ๋อ ไหนมากูตีมึงดิ ไหนวะ
อยู่ระหว่างนี้อันนี้
เออเห็นละเห็นละบอม ไอ้เหี้ยกิ่งไม้ปลีดนี่
ปลามันก็เลือกอยู่เป็นนะ
กูจะตีนี่ไหม
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้อยู่มุมนั้นเลยเมื่อกี้
มีตัวไล่ครับตัวเล็กแต่ว่า แม่งขยับใส่แต่ไม่กัด อืม โอ้โหหลุด โอ้โห โอ้โห <laughs> ว่าจะลงไปคว้าไม่ทันครับ ลองหมายนี่ดูครับ มีตัวนะ กัดไม่โดนโอ้สองทีไม่โดนสามทีไม่โดนสี่ทีไม่โดนห้าทีไม่โดน หกทีไม่โดน อะไรของมึงเนี่ยเจ็ดที กัดไม่เข้า โอ้โห กัด7ทีครับ กัด6ทีไม่โดนทีที่7โดนกัดไม่เข้า จะบ้าตาย โอ้เมื่อกี้เห็นตัวเลยละ เมื่อกี้เห็นตัวตอนผมขี่มาแม่งเอาแต่ใหญ่กว่าแบเมื่อกี้อะ แต่มันน่าจะตื่นผมละ ไม่รู้จะโดหรือช่อนแหละ แต่ไม่น่าจะกัดแม่งน่าจะตื่นแล้ว โอ้แม่งเอ้ย นึกว่าไอ้ตัวใหญ่นั้น โอ้ผมนึกว่าไอ้ตัวใหญ่นั้นกัด เฮ้ย เสียดายอะไรครับ3แต้มครับ ก็ยังดีครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็วันนี้ก็ น่าจะหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนตัวก็ได้3แต้มนะครับ ก็มาเจิมถังใหม่ครับ เจิมถังใหม่ ก็ถือว่า โอเคนะครับผม ถือว่ายังได้ผลงานก็ ครั้งหน้าเราจะไปมันกันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ